สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันต่อเกี่ยวกับรถแทรกเตอร์ยักษ์ใหญ่ดอกจันดอกจัน Big Bud สิบหก วี เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ดอกจันดอกจันที่ไม่เพียงแต่มีขนาดใหญ่โตแต่ยังเต็มไปด้วยเทคโนโลยีและประสิทธิภาพที่น่าทึ่งจริงๆครับ เริ่มจากดอกจันดอกจันเครื่องยนต์ วี สิบหก ดอกจันดอกจันที่ให้กำลังสูงถึงดอกจันดอกจัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย แรงม้าดอกจันดอกจันทำให้รถคันนี้สามารถลากอุปกรณ์เกษตรหนักๆได้อย่างสบายๆแถมยังประหยัดน้ำมันเมื่อเทียบกับขนาดตัวอีกด้วยเพราะใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์ให้เหมาะสมกับการใช้งานแต่ละประเภท สำหรับดอกจันดอกจันระบบขับเคลื่อนดอกจันดอกจันนั้นแทรกเตอร์รุ่นนี้ใช้ระบบดอกจันดอกจัน สี่ ดับเบิลยู ดี สี่ล้อขับเคลื่อน ดอกจันดอกจันพร้อมด้วยระบบบล็อก differential ที่ช่วยเพิ่มแรงฉุดลากในสภาพดินที่ลื่นหรือเป็นโคลนทำให้ทำงานได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่ท้าทายที่สุด นอกจากนี้ยังมีดอกจันดอกจันเกียร์อัตโนมัติ ดอกจันดอกจันที่ปรับเปลี่ยนได้อย่างนุ่มนวลช่วยลดความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่เมื่อต้องใช้งานนานๆ ดอกจันดอกจันความจุถังน้ำมันดอกจันดอกจันที่มากถึงดอกจันดอกจัน หนึ่งพันห้าร้อย ลิตรดอกจันดอกจันทำให้ Big Bud สิบหก วี เจ็ดสี่เจ็ด สามารถทำงานได้ต่อเนื่องหลายชั่วโมงโดยไม่ต้องหยุดเติมน้ำมันบ่อยๆ ซึ่งเหมาะมากสำหรับฟาร์มขนาดใหญ่หรือการทำเกษตรเชิงอุตสาหกรรม อีกจุดเด่นที่ห้ามมองข้ามคือดอกจันดอกจันห้องโดยสารดอกจันดอกจันที่ออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายของผู้ขับ มีทั้งดอกจันดอกจันแอร์ปรับอากาศ ระบบกันสะเทือน และแผงควบคุมที่ทันสมัยดอกจันดอกจันทำให้การทำงานยาวๆไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปแถมยังมีกระจกบานกว้างที่ช่วยให้มองเห็นรอบทิศทางได้ดี ลดจุดบอดขณะทำงาน สรุปแล้วดอกจันดอกจัน Big Bud สิบหก วี เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ดอกจันดอกจันไม่ใช่แค่รถแทรกเตอร์ธรรมดาแต่เป็นเครื่องจักรระดับเทพที่ออกแบบมาเพื่อการเกษตรสมัยใหม่ในสเกลใหญ่ ถ้าคุณเป็นเจ้าของฟาร์มขนาดยักษ์หรือกำลังมองหาแทรกเตอร์ประสิทธิภาพสูง รุ่นนี้น่าจะเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าครับ แม้ราคาจะสูงแต่รับรองว่าคุ้มกับสมรรถนะที่ได้แน่นอน ถ้าชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์และติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ